กันที่จังหวัดน่านคุณผู้ชมครับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปต่างจังหวัดครับทยอยตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หลังกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดในสถานที่ราชการและเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่มาใช้บริการครับ ที่บริเวณสนามศาลากลางจังหวัดน่านครับมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในศาลากลางต่างทยอยเข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หลังเปิดทำงานวันแรกโดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้มีคำสั่งให้ส่วนราชการสอดส่องดูแลเจ้าหน้าที่ในสังกัดหากทราบว่าเจ้าหน้าที่ที่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดให้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุด เอ ที เค และส่งผลยืนยันการตรวจก่อนเข้าปฏิบัติงานเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในหน่วยงานราชการและเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่มาติดต่อราชการ
สำหรับสถิติข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิดจังหวัดน่านในวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานะคะ ก็พบติดเชื้อรายใหม่ สิบเจ็ด ราย สะสมทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย ซึ่งกำลังรักษาตัวอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สิบสาม รายค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าตรวจวันนี้หรือเมื่อวานนะครับอย่างน้อยนับไปอีกสามวันหรือ
ค่ะ